ทาแดนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติ่งก็จะมารีวิว เป็นกันแดดนั่นเองเป็นโลชั่นกันแดดนะคะ ซึ่งถ้าเป็นของ Artistry เนี่ยค่ะเขาจะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะคะ 2 แบบนะคะ อันแรกเลยดีกว่าที่ติ่งอยากให้ได้ลองกันนะคะ ก็คือโลชั่นกันแดดไฟโต UV นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกไฟโต UV เนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของ 3 อย่างด้วยกันคือปกป้องนะคะรังสี UVA UVB นะคะ UVA ก็ที่จะทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยนะคะ UVB ก็คือที่มันทำให้ผิวเราหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ทำให้คอลลาเจนเนี่ยลดลงด้วยก็เป็นการทำร้ายผิวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะป้องกัน UVA UVB นะคะ ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือป้องกันแสง blue light ที่เกิดจากจอโทรศัพท์ที่เราใช้กันทุกวันนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยก็คือจะช่วยป้องกัน PM 2.5 ค่ะ ที่เป็นมลพิษทางอากาศของเรานี่เองนะคะ ก็จะมีฝุ่นเล็กๆ หรือพวกเขม่าวควันต่างๆ ที่แบบเขาจะติดตามรูขุมขนนะคะ ก็จะช่วยป้องกันในนี้ด้วยนะคะ ไฟโต UV เนี่ยก็จะสกัดมาจากพืช 6 ชนิดด้วยกันจากฟาร์มออร์แกนิกของ Nutrilite นะคะ ประโยชน์ 3 อย่างก็คือป้องกันแสง UVA UVB นะคะ ป้องกันแสง blue light แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 นะคะ เลือกซื้อกันไปใช้นะคะ แล้วก็เนื้อเขานี่นะคะ สัมผัสนะคะ ก็จะเป็นสีออกขาวๆนวลๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะเติมระหว่างวันได้นะคะ ทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าแดดบ้านเราเนี่ยก็เติมที แล้วก็สามารถที่จะทาทับกับเมคอัพได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ ค่ะ และอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ก็เป็น Ideal Radiance นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกเหมือนกัน ตัว Ideal Radiance เนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยดูแลในเรื่องของป้องกันแสง UVA UVB ด้วย แล้วก็แสงฟลูออเรสเซนต์จากไฟบ้านเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความกระจ่างใส สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอต้องการความเรียบเนียน Ideal Radiance เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนเลยค่ะนะคะ ก็เขาจะช่วยเวลาทาแล้วเนี่ยเขาจะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสนะคะ แล้วก็มีความ glitter นิดๆนะคะแล้วก็แบบเหมือนแบบ glow glow หน่อยเหมือนสาวเกาหลีใครที่ชอบแบบเป็นสาวเกาหลีนะคะ SPF 50 Ideal Radiance SPF 50 เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนเลยค่ะนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีขาวนะคะอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นเนื้อโลชั่นนะคะ พอทาแล้วเนี่ยก็จะมีความวาวๆนิดๆนะคะ มีความวาวๆหน่อยๆ แล้วก็เรียบเนียนเลยนะคะ โอเค นะคะเราวันนี้ติ่งก็มารีวิว 2 กันแดด 2 สิ่งนี้นะคะ อันนี้หลักๆของเขาคือป้องกันแสง blue light ได้ด้วยนะคะที่เพิ่มมาตัว Ideal Radiant เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะสำหรับสาวที่ชอบความ glow up เหมือนสาวเกาหลีนะคะ ก็จะเป็น Ideal Radiant SPF 50 ส่วน Phyto UV เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้กับคนที่แบบคนทำงานใช้หน้าจอเยอะๆนะคะแต่จริงๆแล้วติ่งอะใช้ยังไงรู้ป่ะใช้รวมกันเลย <laughs> 2 ตัวนะคะ รวมกันนะคะ ก็ อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งแล้วก็ผสมผสมกัน แล้วก็โป๊ะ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 ข้างหน้านี้นะคะ บางคนถามว่าเอ้ยแล้วมันจะช่วยแบบ เวลาทาทับระหว่างวันได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวติ่งทำให้ดูนะคะ ทาแล้วก็แต่หน้าเราเนี่ยก็สามารถซับด้วยทิชชู่ก่อนนี่ติ่งซับมาแล้วนะคะ วนๆนิดนึงแล้วก็สามารถ tap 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 อย่างนี้ได้เลย นะคะ อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ ปั๊บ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 ก็เครื่องสำอางก็จะไม่เลอะเลือนออกมาเลยนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันแสงแดดได้ด้วยระหว่างวัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วรีวิวแค่ 2 ตัวนี้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามารีวิวใหม่นะคะบ๊ายบาย